ในปีที่ผ่านมา สปป.ลาวมีรายได้จากการส่งออกสินค้าทางการเกษตรมากกว่า 1.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ 20.18% ซึ่งสินค้าเกษตรหลักๆที่ส่งออกได้แก่กล้วย ยางพารา มันสำปะหลัง อ้อย โคกระบือ โดยมีจีนเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุด ตามรายงานระบุครับว่ามูลค่าการผลิตในภาคการเกษตรและป่าไม้เติบโตขึ้น 3.4% ในปี 2566 คิดเป็น 21.4% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP โดยมีการเก็บเกี่ยวพืชผลประมาณ 9.74 ล้านตัน มีผลผลิตมันสำปะหลังเพิ่มขึ้น 28.62% กาแฟ 7% กล้วย 16.7% และอ้อย 10.1% อีกทั้งปัจจุบันสปป.ลาวมีฟาร์มปศุสัตว์ 2,261 แห่ง มีสัตว์มากกว่า 6.5 ล้านตัว เพิ่มขึ้น 123 ฟาร์ม เมื่อเทียบกับปี 2565 สามารถรองรับความต้องการเนื้อสัตว์ของประเทศได้ 41% ทั้งนี้ครับรัฐบาลลาวยังคงเจรจาการค้าเพื่อส่งออกผลผลิตทางการเกษตรอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันครับสามารถส่งออกสินค้าได้ 64 ชนิด และในจำนวนนั้นมีพืชผล 33 ชนิดที่ส่งออกไปยังจีน 16 ชนิด ไปยังเวียดนามและ 15 ชนิดไปยังไทย อย่างไรก็ตามครับบรรดาเกษตรกรและผู้ผลิตในสปป.ลาวกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนักในด้านต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เนื่องจากราคาเชื้อเพลิงที่พุ่งสูง รวมถึงราคาเครื่องจักร ปุ๋ย และอาหารสัตว์ก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก เพราะสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสินค้านำเข้าและต้องชำระเป็นสกุลเงินต่างประเทศ จึงมีราคาแพงจากการอ่อนค่าของสกุลเงินกีบ ขณะที่รัฐบาลลาวก็มีความกระตือรือร้นที่จะลดการนำเข้าผลิตภัณฑ์ สามารถผลิตได้ในประเทศ โดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตร เพื่อช่วยกระตุ้นการผลิตภายในประเทศไปพร้อมๆกับการจัดการภาวะเงินเฟ้อ รวมถึงสนับสนุนให้เกษตรกรและผู้ผลิตจัดหาสินค้าเข้าสู่ตลาดในประเทศมากขึ้น และเพิ่มการผลิตเพื่อการส่งออก เพื่อนำเงินตราต่างประเทศซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากเข้าประเทศ และเป็นการช่วยลดอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศให้ต่ำลง ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก TC Connect